นี่แหละนะ ความอยากได้มันไม่เข้าใครออกใคร โชคดีได้เอิงพี่เอื้อง
เอ้ยไปดู
ไปไปดูแหม่มเล่นกลกันเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ดูแหม่มเล่นกลกันไปเร็ว
แหม่มเล่นกล ชักน่าสนใจแฮะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการโชว์มายากลที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ
ตบมือสิดังๆหน่อย
รูอะไรบางอย่างค่ะ เคยเห็นไหมคะ เคยเห็นไหมคะ เคยเห็นไหมจ๊ะหนู เห็นไหมมีอะไรไหมมีอะไรไหมคะ อ๋อ ดูดีๆ มีรางวัลนะจ๊ะ โอ้ ค่ะ ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย น้ำไม่มีเห็นไหม ไม่มีเลย ตอนนี้นะคะเราก็ต้องพัน ทำการ พันเขาได้แล้วนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อน ลูกรอก่อน อะ อุ้ยอุ้ย โอ้ เป็นไปได้ไงลองมั่ง ทีมคนดีเลย ขอบคุณค่ะ เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ฉันขอท้าทุกคนที่นี่ ถ้ามีใครทำอย่างฉันได้จะมีรางวัลให้
ใช่ ถ้ามีใคร รับคำท้ามิสแคลร์ตรงนี้ก็ขึ้นมาเลยเราจะมีรางวัลให้อย่างงาม มีใครจะรับคำท้าไหม มีไหม มีไหม
ไม่มี ใครจะไปทำได้ ได้เว้ย เทวดาเว้ย
ไม่มีใช่ไหม
โอ้ฉันไปดีกว่า คนไทยไม่มีน้ำยาจริงๆ
เดี๋ยวก่อน ว่าคนไทยอย่างนี้ก็สวยอะสิ งั้นฉันจะท้าแหม่มเล่นกลกับฉัน ถ้าแหม่มเล่นตามฉันได้นะแหม่มเป็นคนชนะ เอามา
No problem ไม่มีปัญหา ถ้าฉันทำไม่ได้ ขอเธอว่าแพ้อยู่ว่าจะใจอุปกรณ์ไหม
ฉันขอขวดใบนี้ใบเดียว ฉันจะเสกน้ำใส่ขวดเนี่ย โดยที่ปากขวดไม่เลอะน้ำแม้สักหยดเดียว
รู้หรือเปล่า
ดูในตัวไม่มีอะไร
ไม่มี Oh, sorry.
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไร
ดู พวกเราดูให้ดีครับ
Okay.
โอ้ยศรีธนญชัยมึงทำอะไรวะ มึงทำอะไรเนี่ยวะ มึงกันเหตุแล้วเพลงแม่เมาโลไอ้บ้า โอ้โห เก่งเลย เก่งมากอ่ะ
ได้น้ำมาแล้วเห็นไหมพวกเราได้น้ำมาแล้วเห็นไหม
Oh God!
นี่ไง
Oh!
ที่สำคัญนะ
Oh!
ปากขวดไม่เปียกแม้แต่นิดเดียว ไม่เชื่อจับดูได้จับดูจับดู อ่ะงั้นต่อไปนี้ ให้พี่แหม่มกะปิลองทำดู ถ้าพี่แหม่มกะปิทำไม่ได้ถือว่าแพ้ ว่าไงจะรับคำท้าไหม
Okay.
ไหนดูซิ ขอโทษขอโทษ
Mm. Ah, ah.
เออ โอ
โอ้โห
้
มือแหม่มเปียกหมดเลยนี่ อย่างเงี้ยแสดงว่าแหม่มน่ะแพ้ เป็นไงพวกเราช่วยเป็นพยานหน่อยสิว่าศรีธนญชัยคนเนี้ยชนะ
แม่แพ้แล้วแบบเนี้ย
I ยอมแพ้อยู่อาจจะหารางวัลตามสัญญา
เอารางวัลมา
โอ้ นี่ ตา ไอ้ศรีธนญชัยเนี่ยมันมาหลอกกันได้
โอ้โหดูสิยายตีซะแทบเจ็บเลย ลายไปหมดแล้ว <laughs> อย่าให้เจอกันแล้วกัน
ถ้าเจอแล้วเป็นไง
ก็เห็นกันไง
ไอ้นี่พูดเป็นไง
ตรงนี้
เขียวหมดเลยเนี่ย
ตัวนี้ก็หล่อไม่เบาเนี่ย เรามีเสื้อตัวใหม่แล้ว โอ้โหอย่างว่าแหละคนมีเงินน่ะจะซื้อสักกี่ตัวก็ได้ เอ้ยพวกเรา มาดูสิข้ามีอะไรมาให้ อะไร วันเนี้ยข้าเอาอัดมาแจกพวกเอง อยากได้เปล่า
อยากได้ขอบ้างดิขอบ้างดิ
ขอมั่งดิเอ้ยไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน นี่ตัวเล็กอ่ะ โอ้ดีอ่ะ เอา ขนมนะ เอา ไปพวกเราไป อ้าวไปไหนกันจ๊ะ โอ้ ไปไหนป้า
ถ้าเจอแล้ว
ใช่
ไม่ให้รอดไปได้เลย
โอ้โหถ้าเจอมันนะ
โอ้โห
ปวดแสบ
โอ้โห
ศรีธนญชัยเนี่ยมันหลอกกันได้เนี่ย
อ้าวไอเอิงพี่เรื่องเป็นไงกันบ้าง
อ้าวพอดีเลย
อะไรอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอะไร
กำลังรออยู่
มีอะไร
จะเล่นงานพอดีเลยเนี่ย
อ้าวดูแล้วก่อนว่าเนี่ยอะไร
โอ้โห อัด
แปล
เดี๋ยวเดี๋ยว เองไปเอาอัดมาจากไหน อัดของใคร
เอ้ยกับเองสองคนไง
เหรอ อะไรนะอะไรนะ
เอ้ยของเองไปนั่งกันไป
ไม่มีลูกไม้อะไรอีกนะ
โอ้ย
จะมีลูกมาฮะ
ฉันน่ะเอามาให้ทั้งพี่ทั้งสองคนน่ะแบมือแบมือ เอาไปแบ่งกัน
อ้าว
แต่มีข้อแม้อยู่อย่าง
ข้อแม้อะไรอีก
พี่สองคนน่ะ ต้องไปบอกหลวงตาให้ฉันน่ะกลับมาเป็นเด็กวัดอย่างเดิมอีกครั้งหนึ่งอ่ะจะได้มา
โอ้ ไม่มีปัญหา